สวัสดีครับ วันนี้เรามี รถผมอีกคันหนึ่งครับมารีวิว นี่ครับเป็น ยางเดิมครับ เป็นเวฟร้อยนะครับแต่ว่าใส่กาบเป็นร้อยยี่สิบห้าครับ อ่า นี่ครับทรงข้างนอกก็ อันนี้ครับ นี่ครับมารีวิวกันเลยครับ ชุดหน้าครับ ชุดหน้าก็ใส่จานเดิมครับแต่ ชุดหน้าเดิมๆครับ โช้คก็รั่ว ซึมครับ นี่ครับ ไป โลก็ใส่โลดำครับล้อหน้าเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ครับ ยางหน้าก็เป็น สองห้าศูนย์นะครับ ลายกึ่งวิบากนะครับผมสั่งมาจาก Lazada ครับ แปลงแล้วนะครับแปลงใส่สีร้อยยี่สิบห้า ง่ายๆครับ ถ้าใครอยาก ให้ผมสอนก็คอมเมนต์มานะครับ เบาะก็เบาะปาดเดิน ผมปาดเองนะครับ แต่เอาไปให้ร้านหุ้มให้ ใส่กรอง เค อาร์ ครับ นะครับ ท่อก็เป็นท่อ ท่ออะไรไม่รู้ครับซื้อเขามาหนึ่งร้อยบาทครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เอามาโมเองครับเสียงแบบเสียบดากมาก ล้อหลังก็ ยาง สองจุดห้า ครับ ล้อก็เป็นล้อ ล้อกัดสีออกครับ เป็น หนึ่งจุดสี่ หน้าหลังครับ นี่ครับโช้คก็ โช้ค หนึบมากนะครับคันนี้ผมซื้อมาแบบบังเอิญครับ แบบได้มันโคตรหนึบเลย เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ โอ้ยเหี้ยมด มดเจาะอาร์มกู สเตอร์ก็สเตอร์สามเจ็ดครับสิบสี่สามเจ็ด ก็ ไปได้อยู่ครับ ใส่ที่ยกโช้คครับ มาดูใต้เบาะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรครับมีถังน้ำมันแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นยูบ็อกต่อครับนี่ครับถังน้ำมัน เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ร้อยห้า รถก็จะล้มเฮีย นี่ครับ ทรงโดยประมาณ ข้างหน้าก็เออไม่ได้ต่อหลอดเลยนะครับ ดูแผงคอผมเอาลงไปครับ ก็ไม่เป็นไรไม่หักไม่อะไรนะครับ แล้วแต่คันด้วย ของผมโชคดีไปไม่หัก นะครับเรามาดูที่เครื่องครับ เครื่องก็ทำมานานแล้วครับห้าสามครับห้าสามวาล์วเดิม เอ่อคาบูเป็นคาบูแดดครับแดดแท้ ใส่ กรองอะไรไม่รู้นะครับ มันเป็นของกรองแอร์ท่ออากาศแอร์ครับ ซื้อมาประมาณสี่สิบบาท ก็ใส่คลัตช์มือครับคลัตช์ชะคลัตช์แท้ครับ แปลงแปลงครับ นี่ครับ นี่ครับ คร่าวๆครับ เวฟร้อยอย่างเดิมครับ ใครอยากปั้นทรงแบบอะไรก็เอาแบบผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ผมก็ทำแบบงบประหยัดไม่ได้อะไรมาก เหมือนเขา พอได้ขี่ครับ ดูวิวครับ โคตรสุดครับ ครับมาเรามาฟังเสียงกันครับ ฟองก็ได้ครับ ไม่มีกุญแจครับรถคันนี้ไฟดับเองนะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรมากเดินเบา ล้อหลังก็เป็นดำครับ ใครอยากให้ รีวิวอะไรก็ คอมเมนต์บอกหน่อยครับผมจะไปหามารีวิวให้ แล้วก็จะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ ถ้าจะให้ดีกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับไปก่อนครับ